สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแน่ค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้พามาดูเอเวอเรสต์ตัวเทนค่ะคันนี้สวยมากๆเลยเพราะว่าแต่งออกมาดูดีมากๆเลยนะคะเป็นสีเทาดำนั่นเองค่ะมาดูว่าแต่งอะไรกันบ้างค่ะเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะเป็นกระจังหน้า V6 Raptor เลยนะคะซึ่งสวยมากๆเลยนะคะไฟเข้ากับตัวรถมากๆเลยและกันชนด้านหน้านะคะเป็นชุดแต่ง Victor นั่นเองค่ะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะสวยมากๆนะคะเพราะว่าใส่ซุ้มล้อด้วยนะคะไซส์อยู่ที่3นิ้วนะคะและเปลี่ยนปีกนกของโย่งด้วยนะคะส่วนซีรีส์ยางค่ะ33x 12.5 R 20 Offset-44 เลยค่ะบันไดข้างเดิมนะคะแล้วก็เบ้ารองมือกันรอยกันสาดนะคะใส่เรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองนะคะล้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะและครอบไฟท้ายค่ะเพิ่มความหล่อเข้ามาและเพิ่มเติมนี่เลยไฮไลท์นะคะใส่ไฟเพิ่มเติมเข้ามานะคะซึ่งดูดีและหล่อมากๆและกันชนด้านล่างค่ะเป็นชุดแต่งของ Victor นั่นเองค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจเอเวอเรสต์รุ่นเทนนะคะ มาเลยนะคะแต่งแบบนี้นะคะหล่อๆแบบนี้นะคะสวยมากๆเลยทีเดียวพี่ๆสนใจสามารถติดต่อได้เลยและสอบถามได้เลยนะคะ 098-982-5166 ค่ะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วยแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะแอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ